เดี๋ยวเรามาอยู่กับร้อยห้าเสี่ยคริสเด่นด่วน ปิดฤดูกาลแล้ว ที่สองพันไร่ <laughs> ไร่ไหนเราไม่รู้อะ ฮะหยุดแล้ว ปีนี้ประมาณพันห้านะได้เยอะอยู่ ของผมนี่ปีนี้สี่ร้อย เท่าเท่าปีก่อนนะ ก็เจ็ดสิบได้ทำได้แค่นั้นเลย ถ้าคันใหญ่เนี่ย จะเกี่ยวเร็วหน่อย ล้างเก็บเลยครับ ข้าวก็ไปมีพวกเกี่ยวอยู่นะแต่ดินแข็งน่าจะเก็บก่อนนะ ล้างแบบสะอาดแล้วนะครับ น่าจะอีกวันนะครับอีกวันเสร็จเลย นี่ล้างทั้งวันแล้วเนี่ยได้แค่นี้ สายจิต ปีนี้ ช่างแคบรับจบนะ บอมเมนเสียคริส อืม อ๋อเป็นไง รีบเทวน่ะ พอแล้วแปลว่า จบฤดูกาลนะตู้เอยังอยู่สวยไหมนี่ ห้อง วี ไอ พี อ่ะ โอ้ย ถือว่ายังโอเคครับ ปีนี้พันห้า ปีหน้าสามพัน ฮะ
น่าจะเลยพันห้าอยู่
น่าจะปีหน้าน่าจะสองพันนะปีต่อไปก็น่าจะสามพัน
พันห้าแต่ราคาแปดร้อยนะจ๊ะ พันห้าไม่ไม่ไม่ใช่พันห้าราคาหกร้อยนะจ๊ะพันห้าราคาแปดร้อย
จบเลยทางนี้ ไม่รู้ใครมาตีราคาหรอก เฮ้อ ฮะ จะออกเองเลย เอาลงคลิปแล้วนะเนี่ย
ไม่เคยกลัวครับออกเองก็ได้ตัว วันละสิบไร่มันก็หอมปากหอมคอ
รถเกี่ยวมือนะ
อย่างยับ เดี๋ยวเสียคิดฟังไว้นะถ้าคิด เดี๋ยวปีหน้าบางเบิร์ดนี่จะจัดให้วันละสามสิบสามสิบเลย ขั้นต่ำอ่ะ ถ้าไม่ถึงนี้จะลาออกเองเลย
อืมวันละสิบไร่พอหอมปากหอมคอ
เออโหมสิบไร่เท่าแก่ไม่ไม่ได้เท่าแก่เท่าแก่บ่นแล้วนะ ว่าบางเบิร์ดเกี่ยวได้วันละสิบกว่าไร่สิบกว่าไร่น้อยเกิน มันต้องสามสิบอัพถ้า
หาที่ไหนได้คนขับแบบนี้
ฮะ
หาที่ไหนได้คนขับแบบนี้
นั่นแหละ เท่าแก่บอกว่าต้องสามสิบอัพทุกวันถ้าไม่สามสิบอัพคือคือลาออกเลยเกี่ยว วันไหนไม่ได้ไม่ถึงสามสิบก็ออก
ไปเดี๋ยวให้ไปเกี่ยวที่บ้านแถวบ้านยางไงต้นไม้เกือบร้อยต้นไหนไปเอาดิ
โอ้ยเกี่ยวได้เลยเกี่ยวหลบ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 อนุตัวจับจากเก็บ ถ้าน้ำขุ่นน่ะไม่ได้เลยเด้ สิบกว่าคนน่ะลงเกี่ยวข้างกันนาเนี่ย สบายสบายรถเกี่ยวนะ
หาที่ไหนได้ขับวันละสิบกว่าไร่เนี่ย
เออสิบกว่าไร่เนี่ยร้อยห้าด้วยนะถ้าขับเจ็ดสิบก็ว่าอย่างเนาะ เพราะอื่นว่าแหละว่าเกี่ยวได้น้อยเกี่ยวได้น้อย แต่วันหนึ่งต้องสามสิบขึ้นนะไม่ได้แล้วปีหน้า ถ้าไม่ถึงนี่ไล่ออกเลย
ขับเองโลด
<laughs> ล้างพร้อมจอด
งานเหลือ
งานเหลือ
เกี่ยว
แต่ไม่เกี่ยว
ไปไป
ใครอยากเกี่ยวมาเกี่ยวเลยบ้านเข้าวนะ
ปันความเหลือครับ
<laughs>
แต่รถไม่มีไปแล้วครับ
รถเกี่ยว
สู้ไม่ได้
ถอยหมด
เจ๋งปุ๊
อย่าอย่าอย่า ลูกน้องจะรำแล้วลูกพี่ไม่มา